สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิง Tarot Channel นะคะ channel นี้เป็นการทำนายดวงโดยการอ่านตามโหราศาสตร์ไทย ลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ เรามาดูกันว่า ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีธนูจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ Justice มาใบแรกเลยนะคะ Justice ความยุติธรรม ความถูกต้อง แล้วก็ Six of Pentacles Queen ถือถ้วย King of Swords The Lover The Star Ace of Cups The Fool โอ้ ความร่ำรวยมาแล้วค่ะ King of Pentacles ไพ่ใบสุดท้าย Two of Swords ค่ะ อืม ดวงโดยรวมของคุณในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนู คุณจะไปข้องเกี่ยวกับ ชาวราศีตุลหรือไม่ก็เป็น ในเรื่องของความถูกต้องบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของอาจจะเป็น ในเรื่องของกฎหมายบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยว เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ จากหน้าไพ่มันมีไพ่ Major Arcana ขึ้นมาก็คือ The Star Justice Lover แล้วก็ The Fool เหมือนกับว่าเดือนนี้เป็นเดือนของความ ของความถูกต้องเป็นความยุติธรรมที่คุณควรจะได้รับอะค่ะ มันเป็น บางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะก่อนหน้านี้มันมีในเรื่องของความ น้อยอกน้อยใจ มันมีอะไรที่แบบมันมากดดันคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่ได้รับความถูกต้องในเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ในเรื่องของความรักก็ได้ ในเรื่องของการเงินก็ได้ เหมือนกับเดือนนี้เป็นเดือนปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่องของ เอ่อความสัมพันธ์ด้วยค่ะ คุณจะปลดล็อกทำให้คุณมีความ สบายใจหลุดพ้นจาก บางสิ่งบางอย่างที่มันมันเหนี่ยวรั้งคุณไว้หรือมันยึดติดคุณไว้ มันทำให้คุณเดือนนี้มันมีอะไรที่แบบโปรขึ้นสบายใจขึ้นทำอะไรก็รู้สึกว่ามันง่ายไปหมดทำอะไรก็รู้สึกว่ามันมีความหวังมีความสำเร็จเกิดขึ้น บางคนบางท่านอาจจะได้ มีความโด่งดังก็ได้นะคะ มันเป็นความโดดเด่นเลยอะค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนของความโดดเด่นในหน้าที่การงาน ในเรื่องของการเงินก็ดีค่ะ การเงินนี่กำลังพุ่งเลย ในใจคุณนี่อยากจะทำหลายๆอย่างเลย เป็นการลงทุนการ มันมี passion ในการหาเงินมากๆเลยอะค่ะ ในใจคุณก็คืออยากหาเงินเยอะๆ อยากจะเอามา support ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของเอ่ออยากช่วยเหลือคนอะแต่ว่าคุณอาจจะก่อนหน้านี้มันติดขัดมันมันขัดข้องในเรื่องของการเงิน แต่ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยค่ะ คุณจะทำเงินได้เยอะมากๆ เป็นเหมือนคุณมีลู่ทางในเรื่องของการเงินเข้ามา คุณจะมีเอ่อเซนส์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเลือกและเลือกในทางที่ถูกต้องด้วยนะคะ ทำให้คุณคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง อาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้สิ่งสิ่งนี้ที่คุณอยากได้ เขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรับรู้ค่ะ แล้วก็เหมือนกับเขาให้คุณให้คุณในสิ่งที่คุณร้องขอ คุณจะได้รับ พรนั้น เดือนนี้คุณจะ จะได้ทำบุญทำทาน หรือไม่ก็อาจจะ เหมือนกับช่วยเหลือคุณมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณยิ่งช่วยเหลือคุณ คุณช่วยเหลือคนอื่น คุณก็จะยิ่งได้รับ ได้รับเงินทอง ได้รับการยอมรับ ได้รับความรัก ได้รับความสำเร็จอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเจาะลึกในเรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานของคุณก่อนหน้านี้คุณ โอ้โห สู้บากบั่น บากบั่นมากๆ คิงถือ คิงถือดาบคือการต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องของการทำงานแบบว่าเอาเป็นเอาตายอะค่ะ มันมีเรื่องยากเข้ามาแต่คุณก็สามารถผ่านไปได้ แต่กว่าจะผ่านไปได้คุณก็เอ่อเหนื่อยเหมือนกันเนาะ คุณอาจจะ อยากทำงานที่รักอะอยากทำงานอย่างด้วยความรักด้วยความ ใช้ ใช้ใจใช้ความรักในการทำงาน แต่ว่าบางครั้งบางทีมันก็ควบคุมไม่ได้เนาะ มันใช้ต้องใช้ในเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณอาจจะอยากโฟกัสในเรื่องของการ ความรักด้วย แต่ว่าความรักก็ทำให้คุณแบบว่า บางทีมันก็สบายเกินไป บางทีเขา เขาอาจจะไม่ค่อยสนใจคุณ เขาอาจจะไปมุ่งหวังกับการที่ว่า เอ่อ เอาใจใส่ตัวเองมากอะค่ะ เอาใจใส่ตัวเองจนลืมคุณไป คุณก็เอาใจใส่กับงานจนลืมในเรื่องของความรักไป อืม ในเรื่องของการงานคุณกำลังโดดเด่นมากๆนะคะ อืม มันมันมันมีการเอาใจใส่อะหมายถึงว่าคุณเอาใจใส่มันมากในเรื่องของการงานของคุณกำลังมันกำลังพุ่งเลยค่ะบางคนบางท่านอาจจะทำงานในเรื่องของเอ่อ เอ่อออนไลน์ค้าขาย อืมหมายถึงว่าถ้าคุณใช้ความยุติธรรมของตัวเองใช้ใจของตัวเอง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นไม่เอากำไรจนมากเกินไปอะไรเงี้ยคุณจะยิ่งได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะมันเหมือนกับว่าบุญหนุนนำอะค่ะยิ่งให้ก็ยิ่งได้อะไรประมาณนี้เนาะ ในเรื่องของ อ่า การเงินคุณมั่นคงค่ะในใจคุณแบบโอ้โหโอฟูมากเลยค่ะตัวตัวตนของคุณตอนนี้เหมือนเป็นเป็นโอกาสเปิดเลยอะค่ะในเรื่องของการเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นการอาจจะได้ลงทุนทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะในเรื่องของการทำเอ่อทำเงินใน ในส่วนของคุณ เหมือนคุณ อยากให้ความรักกับผู้อื่นแต่ว่าบางครั้งบางทีการให้ของคุณอาจจะไม่ตรงใจกับคนหลายๆคน อืมแต่ว่าหน้าไพ่ขึ้นมาดีค่ะ ไม่มีคนเข้ามาบ้างที่ว่าไม่ชอบคุณอะไรคุณแบบนี้แต่ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยคุณมีความมั่นใจมากๆในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินการใช้ชีวิตด้วยนะคะคุณมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น ทำให้ คนที่มองคุณในแง่ไม่ดีอ่ะเขาจะเห็นตัวตนของคุณจริงๆแล้วก็ คือเขาเหมือนกับเปิดใจกับคุณมากขึ้นอืมเขายอมรับคุณมากขึ้น ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึก กันเพิ่มนะคะ โอ้ คุณขมักเขม้นมากๆเลยแหละในเรื่องของการงานการงานคุณกำลังรุ่งเรือง มี คุณให้ใจกับมันมากๆเลยอะและคนที่เขาเห็นคุณทำเขาก็รู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะเขา เอ่อเห็นในความตั้งใจของคุณ Three of Pentacles ก็คือ องค์กรให้ความสนใจคุณให้ความเอ่อเปิดใจยอมรับคุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาขององค์กรแต่ตอนนี้เขาเริ่มสนใจในตัวคุณแล้วก็เห็นในการทำงานของคุณมากขึ้น The Hermit คุณอาจจะทำอย่างตั้งอกตั้งใจและทำมานานแล้วเชี่ยวชาญแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วอะ งานของคุณกำลังโดดเด่นรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้วก็อบันดันด้วยนะคะมีความ อิ่มหนำสำราญมีความบริบูรณ์มีความแบบว่ามีความสุขอะค่ะ เหมือนทำอะไรก็ดีไปหมดเป็นเดือนของความมั่งคั่งเลยล่ะค่ะเดือนนี้ มั่งคั่งร่ำรวยการเงินของคุณมันมันมั่นคงอยู่แล้ว ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินเจาะลึกในเรื่องของการเงินกันนะคะ แล้วการเงินในเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนของชาวธนูเป็นยังไงคะ Eight of Swords กลัวค่ะ ไม่กล้าใช้จ่ายอะไรเลย กลัวไปหมด คุณมีแล้วแหละ แต่คุณกลัว กลัวที่ว่า เอ่อ มัน มันจะ คือไม่อยากเสียเงินว่างั้นเถอะ Ace of Swords กำลังตัดสินใจจะจ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าคะ High Priestess อยาก อ่า อยากจะซื้ออะไรเป็นของขวัญตัวเอง อยากจะให้ อ่า จ่ายเพื่อตัวเองอ่ะ เหมือนกับเสริมสวย เสริมความงาม แต่งตัว อะไรประมาณนี้ บางคนก็อาจจะศัลยกรรมก็ได้ Four of Wands บางคนบางท่านก็ อาจจะเสียเงินไปกับการ เอ่อ กับคู่รักของตัวเอง ในเรื่องของความสุข ในเรื่องของครอบครัว The Devil บางคนบางท่านอาจจะ เสียเงินไปกับเรื่องที่ตัวเอง <laughs> ใน ในครอบครัว เรื่องของในครอบครัว เรื่องของตัวเองอยากแต่งตัว อยากเสริมความงามอะไรประมาณนี้ กำลังตัดสินใจก็กลัว กลัวสิ่งที่ต้องเสีย แต่ก็อยากได้ มันมีความลุ่มหลง ความอยาก <laughs> ประมาณนี้ การเงินถามว่ามีเข้ามาไหม มันมีค่ะ คุณ คุณรวยอยู่แล้วอะเนาะ แล้วการเงินเข้ามายังไงคะ ขอดูเจาะลึกในเรื่องของการเงินเนาะ โอ้ การเงินคุณมั่นคงค่ะ ไม่ต้องกลัว การงานคุณก็มั่นคง มันส่งผลในเรื่องของการเงินด้วย ชาริออต บางคนบางท่านอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว ใช้เงินไปกับการท่องเที่ยว แล้วก็อาจจะ ไปต่างประเทศก็ได้นะคะ บางคนบางท่านอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศ แต่ว่าการเงินคุณโดดเด่นค่ะ มันมาจากการงานล้วนๆเลย ถ้าโชคของคุณอาจจะมาจากความฝันก็ได้นะคะ เมื่อกี้หนิงลองถามให้ในเรื่องของโชคลาภ อาจจะมาจากความฝัน มาจาก Sixth Sense คุณอาจจะปิ๊งขึ้นมาเองเลยว่ามันจะออกอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์เนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ มีคู่ก่อนนะคะ คนที่มีคู่ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ก่อนหน้านี้อาจจะเจอในเรื่องของ เอ่อ ความเจ้าอารมณ์ ความเป็นระเบียบ ความเคร่งครัด ความอึดอัด ความ หลายความเลย ความมีอีโก้ของเขาอะบางครั้งบางทีทำให้คุณอึดอัดเนาะ คุณอาจจะน้อยใจ ทำไมถึง ปล่อยปละละเลยคุณ คุณมี energy ของการแบบว่า รักเขาอะแต่ว่าทำไมเขาไม่ค่อยให้ความสนใจคุณเท่าไหร่เลย คุณมีความน้อยใจอะอืม ประมาณนี้ แต่ว่า เออ ส่วนเขานะคะ ในฝั่งของเขา เขาอยู่ในโหมดของ การละลา เอาเอาใจใส่แต่ตัวเองลืมคุณไปเลย เขาแบบว่าอาจจะเป็นคนเจ้าสำราญก็ได้ อาจจะไป มุ่งมั่นกับในเรื่องของตัวเองจนลืมคุณนะคะ เขาอาจจะ รักคุณนั่นแหละ แต่ว่าบางครั้งบางทีเขาก็ชอบที่จะอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา อาจจะ ไปอยู่ของในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว อาจจะชอบชอบเอ่อเดินทางคนเดียว ท่องเที่ยวคนเดียว ไลฟ์สไตล์ของคุณอาจจะต่างกันอะไรประมาณนี้ แต่คุณก็ ยังมีความรักค่ะ รักเขา แต่บางครั้งทีก็น้อยใจเนาะ แต่ว่า ปัจจุบันคือคุณและเขาน่าจะมีความรักที่มันเป็นความเท่าเทียม มีความทนุถนอมกัน มีการ balance ความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น บางคนบางคู่ก็อาจจะพากันไปทำบุญไหว้พระ มีการเติมเต็มในเรื่องของความรักซึ่งกันและกัน มันมีความมั่นคงอยู่ในใจของคุณนะคะ คุณ เป็นคนที่นิ่งขึ้น เป็นคนที่อดทนในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามาค่ะ คุณเป็นคนที่นิ่งขึ้น มีความอดทนสูงขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ถึงบางครั้งบางทีมันจะอาจจะมีเรื่องราวอุปสรรคอะไรเข้ามาในเรื่องของความรัก เหมือนคุณปล่อยวาง เหมือนคุณคุณรู้ได้เองอะค่ะว่า เดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขาก็เลือกเราอยู่ดีอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณรู้สึกได้เองค่ะ อืม ความรักของคุณทั้งคู่มันเป็นไปในทางที่ดีอะค่ะ ถึงสองดาบมันจะเข้ามาแต่สองดาบที่นี้หมายถึงในเรื่องของ Six Sense ค่ะ คุณมีความรู้สึกมีความมี Six Sense ที่คุณสามารถตัดสินใจอย่างถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ แล้วคนมีคู่ยังไงต่อคะ Three of Pentacles บางคนบางท่านอาจจะได้มี commitment นะคะ The Chariot ได้มีการเดินทางแน่นอนเลย เพราะว่าเมื่อกี้เปิดตั้งแต่ การการในเรื่องของการเงินและการเงินคุณ คุณอาจจะพากันไปเดินทางท่องเที่ยวนั่นแหละ มันก็เลยมีในเรื่องของการเสียเงิน เสียเงินไปกับคนรัก เสียเงินไปกับการท่องเที่ยว การเดินทาง ประมาณนี้เหมือนคุณวางแผนว่าจะไปเที่ยวกันเนาะ Temperance คุณกำลังจะปรับความเข้าใจกัน เปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นด้วยกันทั้งคู่ เหมือนมันถึงเวลาค่ะ Judgment ถึงเวลาที่จะได้ได้เติมเต็มในเรื่องของความรักซึ่งกันและกัน แล้วก็เหมือนคุณตื่นรู้อะค่ะ ยกระดับจิตใจของคู่ของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ก่อนหน้านี้อาจจะมีในเรื่องของเรื่องราว toxic อะไรเกิดกันเกิดขึ้น แต่เหมือนมันจบมัน balance มันมีการปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น คุณทั้งคู่เหมือนเข้าใจกันมากขึ้น บางคนบางท่านก็อาจจะมี commitment ได้แต่งงาน แล้วก็เติมเต็มความรักกันมากขึ้น Eight of Pentacles เอาใจใส่กันมากขึ้น รักกันมากขึ้นค่ะ อ๋อ เหนื่อยเลยเนาะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักของคนโสดกันดีกว่านะคะ ความรักของคนโสด คนโสดอยู่ในโหมดที่ คุณเป็นคนที่รักในความถูกต้องความยุติธรรมความชัดเจน ใครที่เข้ามาในเรื่องของความรักเรื่องราวเอ่อของความรักของคุณถ้ามาแล้วไม่ชัดเจนเหมือนคุณ คุณสแกนไว้ก่อนเลยว่าถ้าไม่ชัดเจนฉันไม่เอาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ต้องรักคุณ มีเกณฑ์เข้ามาค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ มีเกณฑ์เข้ามาคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลม คุณอาจจะได้ตกหลุมรักกันนะคะ แล้วก็มันมีความเป็นหนึ่งเดียวในความรัก คุณอาจจะเจอกันจากการเดินทางก็ได้นะคะ แล้วก็มันมีอะไรที่คุณอาจจะเคยฝันหรือเคยขอ ขอให้เจอคู่ของคุณ ขอให้เจอคนดีๆเข้ามา เป็นคนที่คอย support คุณได้ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นในความรัก เป็นคนที่จิตใจดีอะไรประมาณนี้ อืม เหมือนคุณ เหมือนคุณจะรู้สึกว่าคุณได้รับ อ่า คนโสดจะได้เจอกับ อาจจะเป็นคนที่คุณถูกใจ The Moon เป็นคนชาววันจันทร์ก็ได้ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ทำให้คุณ เอ่อ มีคนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เห <laughs> มือนกับว่าจะมีคนเข้ามาหลายคนพร้อมๆกัน ทำให้คุณได้เลือก King of Cup อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่จิตใจดีค่ะ เป็นชาวธาตุน้ำ เป็นชาวธาตุลมก็ได้ค่ะ Five of Swords แต่ว่ามาพร้อมกับความเจ้าอารมณ์ ถ้าเป็นชาวธาตุน้ำก็จะมาด้วยความจริงใจ ความเจ้าเสน่ห์นะคะ ชาวธาตุลมก็จะเป็นประมาณในเรื่องของการ เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะเอาชนะความสัมพันธ์กับคุณด้วย Seven of Cups เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณรัก <laughs> คนคนนี้จะเข้ามาทำทุกอย่างให้คุณรักเขา แล้วก็เลือกเขาให้ได้ อืม เหมือนเขาพยายามอ่ะ พยายามหลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้ว คุณคิดยังไงกับเขาคะ ความสัมพันธ์ของคนโสด คุณคิดยังไงกับเขา คิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ The Magician คิดแล้วคิดอีก <laughs> คุณคิดแล้วคิดอีก แต่ว่า เหมือนคุณก็พร้อมแหละ แต่ว่ามันก็มีในเรื่องของ เครียดเนาะ คิดนาน คิดมาก เอ่อ คิดหนัก คิดมาก The Star ยังรู้สึกว่าตัวเองตอนนี้ก็มีความสุขดี อืม มีความกังวลค่ะ กลัวจะสูญเสีย สูญเสียอิสรภาพของตัวเอง The Chariot ยังรักการเดินทาง ยังรักการท่องเที่ยว ยังรักในเรื่องของ ตัวของตัวเอง อยาก อยากอยู่เป็นโสดไปอีกก่อนเนาะ อะไรประมาณเนี้ย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ คุณจะได้เจอกับคนเกิดราศีอะไรคะ ชาวลัคนาราศีธนู คนโสดจะได้เจอกับชาวราศีมีน จากหน้าไพ่ก็มีราศีตุล ราศีมิถุน ราศีมีน แล้วก็ราศีกัน ราศีกรกฎ ราศีเมษ แล้วเป็นคนที่เกิดวันอะไรคะ คนที่เกิดวันพุธค่ะ Mercury คนที่เกิด Saturn วันเสาร์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ แล้วก็ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณเพิ่มคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณเพิ่มคะ เอเลเอ่อ Sovereign Sovereign อธิปไตย คุณคือราชินีแห่งชีวิตของคุณ ปฏิบัติตัวเหมือนเจ้านาย คุณ คุณมีโอกาสดีๆ ก็เหมือนให้คุณเลือกอะเนาะ เพราะคุณก็เป็นคนที่สำคัญ สามารถเลือกความสัม ความสำคัญในเรื่องของความรักได้ อืม คนโสดเลือกได้นะจ๊ะ <laughs> เชง จะมีการเปลี่ยนแปลงกับคุณเร็วๆนี้แน่นอน ความสัมพันธ์ของคนโสด คุณจะมีความรักเข้ามาค่ะ ไพ่บอกว่าคุณจะได้รับการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง คุณจะได้รับความรัก แล้วก็คนที่เข้ามาทำให้คุณใจพองโตก็คืออาจจะเป็นคนที่คุณ เอ่อ ไม่ได้คิดว่าคุณจะเลือกก็ได้นะคะ เขาอาจเขาจะมาทำให้คุณ เอ่อ รู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเองอะ่ะ เพราะเขาให้ความรักคุณ แล้วก็คุณอาจจะตกหลุมรักเขาก็ได้ แล้วก็ตกตกหลุมรักเขาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรประมาณนี้ เขาจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ เขาจะเห็นความสำคัญ ความเลอค่าในตัวของคุณ รักคุณแบบจริงใจนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น เขาจะ เขาจะมี เหมือนกับว่าเขาคิดได้ เขาจะมีเวลาคิดของเขาก่อนหน้านี้อาจจะ เขา ยังคิดไม่ได้ มีอารมณ์เป็น เป็นตัวขวางกั้น เป็นแบบมีอีโก้อะไรประมาณนี้ มันทำให้ ความรักจืดชืดลง ก่อนหน้านี้คุณกับเขาน่าจะเป็นความรักที่แบบมันมี energy ของการตกหลุมรักกันนะคะ แต่ว่าความที่เป็นอีโก้ของเขา มันทำให้ความรัก drop ลง ความจริงใจของเขามันมีค่ะ คุณมีความจริงใจให้เขาเต็มเปี่ยมเลย เขาก็มีความจริงใจให้คุณเต็มเปี่ยม แต่ว่ามันมีในเรื่องของความอิสระ ความ ความที่เขาเป็นคนที่อาจจะเจ้าชู้ก็ได้ค่ะ อืม แล้วมันแบบก่อนหน้านี้มันอาจจะ เขาอาจจะแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยหยุดนิ่งบริหารเสน่ห์ของตัวเองมากจนเกินไป อืม จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วนะ ต้องให้ความ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองอะค่ะ อืม เพราะว่าคุณรู้สึกว่า คุณมีความมั่นคงในตัวเองอะ ทำไมจะต้องรอในเรื่องของ ความที่ไม่ชัดเจน คุณอยากได้รับความชัดเจนมากๆ แล้วก็ อยากตัดสินใจอะค่ะ อยากใช้ อยากใช้ใจตัดสินใจแล้วว่า ว่า ว่ามันจะยังไง แต่ว่าความชัดเจนมันเริ่มมีขึ้น มันเริ่มมีขึ้น มันเริ่มส่งผล เหมือนคุณ support เขาอะ support เขาจนมากเกินไปอะไรประมาณนี้ ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวคุณเนาะ คุณอยากได้รับความยุติธรรม อยากได้รับความเท่าเทียม เก้าเหรียญ The Moon Devil เหมือนเขาไปหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างมากไป Magician King of Wands อืม ไม่คุณหรือเขากำลังเครียด ขอดู เพิ่มนะคะ King of Swords เหมือนกับว่าเขา เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณ ดูดีขึ้น ดูเลอค่าขึ้น ดูเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น ดูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจะง้อเขาแล้วอะ่ะ อืม เหมือนกับว่า เขากลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ เขารู้สึกคิดหนักในเรื่องของคุณ แล้วก็หมกมุ่นเรื่องของคุณมากขึ้น เหมือนกับพยายาม พยายามแก้ปัญหาครั้งนี้ อืม เหมือนกับพยายามแก้ไขตัวเองด้วย จากที่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ อืม ไม่ค่อยหยุด ไม่ค่อยหยุดในเรื่องของความ บริหารเสน่ห์เนาะ ความเจ้าชู้ของตัวเองอะไรประมาณนี้ แต่เหมือนเขากำลังจะปรับตัวเอง กำลังจะพยายาม ทำให้ความสัมพันธ์มัน มันจะดีขึ้นน่ะ อืม The Chariot Seven of Cups Eight of Swords The Death Page of Swords เหมือนเขาจะพยายามแก้ไขให้ตัวเองดีขึ้น แล้วก็ มาให้ความรักกับคุณแบบ เอ่อ เริ่มต้นใหม่อะค่ะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากให้คุณตัดสินใจใหม่ แล้วก็เริ่มต้นในความรัก อืม เหมือนเขา เขาอาจจะกำลัง เขาอาจจะมองดูคุณแล้วเขารู้สึกได้ว่าคุณเปลี่ยนไป แล้วคุณ อ่า เริ่มที่ เริ่มที่จะตีตัวออกห่างอะไรประมาณนี้ เขาเลยรู้สึกว่าอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ทำทุกอย่างอ่ะ จะเข้ามาง้อ จะเข้ามาทำทุกอย่างให้คุณรักเขาให้ได้อะไรประมาณนี้เลย เขาเริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วก็มั่นคงในความรักมากขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคะ Temper ปรนเปรอตัวเองให้ความสุขกับตัวเองเยอะๆนะคะ อืม Authenticity ความถูกต้องค่ะ ความรักความสัมพันธ์ ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเนาะ เนี่ยค่ะ Justice ก็คือความถูกต้อง Risk ความเสี่ยง อะไรที่เป็นความเสี่ยงในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณน่ะ อยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องถึงคุณจะรัก คนอื่น แต่คุณก็ต้องรักตัวเองด้วยเหมือนกัน ให้คุณค่ากับตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ น้องแฮปปี้จะบอกอะไรในเรื่องของตัวเลขคะ ในช่วงเลขเด่นนำโชคนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูจะได้เลขเด่นนำโชค อะไรเอ่ย ได้เลขสามนะคะ ได้เลขสามโอ้เบิ้ลเลย หนึ่งถ้วยไม่รับนะคะ ได้เลขสี่ สามสามสี่ค่ะ เป็นเลขเด่นนำโชคของคุณในเดือนตุลาเอ่อขอโทษค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงTarotด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้หมอหนิงTarotด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ